กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกลับมาเจอเจอกันอีกทีในชุดสื่อการสอน ลืมชื่ออีกแล้วทำไมไม่เคยจำวะ Guitar Picking เกากีตาร์ง่ายนิดเดียวนะครับคือชื่อชื่อของ ชุดสื่อชุดนี้มันเป็นชื่อชุดว่าเกากีตาร์ง่ายนิดเดียวก็จริงนะแต่พอเวลาที่เราเริ่มเรียนรู้กันมาถึงตรงนี้ทุกท่านจะสังเกตเห็นได้เลยว่าเฮ้ย เราไม่ได้พูดถึงแค่เรื่องของการเกากีตาร์อย่างเดียวเรายังพูดถึงเรื่องของการตีคอร์ดด้วยเรายังพูดถึงเรื่องของการ เล่นในสไตล์ต่างๆด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อทุกท่านเดินทางมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยแน่นอนครับผมก็เลยมีความเชื่ออีกครั้งหนึ่งเลยว่า ต้องต้องทำอะไรกันได้ได้เยอะแยะแล้วล่ะนะครับได้หลายอย่างแล้วล่ะนะครับ อ้าวในบทที่แล้วเนี่ยเราทิ้งท้ายกันเอาไว้ว่าในครั้งนี้เนี่ยเราจะมาเพิ่มลูกเล่นกันในเรื่องของการ เล่นแบบว่าเฮ้ย มีเสียงเบสที่มันหลากหลายขึ้นนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยเราเวลาเราเกาหรือเราเล่นธรรมดาเนี่ยเราก็จะเล่นแค่เบสสาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สามเบสก็คือเป็นเบสของมันเลย C ก็คือ C D ก็คือ D A ก็คือ A G ก็คือ G เราไม่มี โน้ตตัวอื่นหรือว่าเบสตัวอื่นมาสลับ แต่อย่างใดนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของการใช้ โน้ตอื่นๆเข้ามาสร้างสีสันในเพลงซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่โน้ตที่อยู่ไกลเกินไปหรือว่าโน้ตที่แบบว่าอะไรก็ไม่รู้หรือว่าโน้ตเชิญยิ้มโน้ตอุดมแต้พานิชไม่ใช่ มันคือโน้ตในคอร์ดนั่นแหละนะครับแต่ก่อนที่จะก้าวล้ำเข้าไปสู่ในวงเวียนของคำว่าโน้ตในคอร์ดนะครับเรามาดูกันตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้ขออนุญาตแทรกทฤษฎีนิดนึงนะครับจะค่อนข้างหนักนะจะค่อนข้างมึนและปวดหัวนิดนึงแต่ว่าอยากให้รู้เอาไว้เพื่อที่ว่าวันหนึ่งท่านอาจจะไปพูดคุยกับใครก็ตามแต่ที่เขาอาจจะเรียนดนตรีมาหรือว่าเขาอาจจะแบบว่า เกิดอยากจะถามเกิดอยากจะลองภูมิขึ้นมาโอเคเราจะได้มีคำตอบให้เขาแบบที่เรียกว่า มันก็ไม่ได้เป็นทางการหรอกแต่มันถูกต้องนะครับคำว่าคอร์ดเนี่ยนะคอร์ดไม่ว่าจะเป็นคอร์ดกีตาร์คอร์ดคีย์บอร์ดคอร์ดเปียโนคอร์ดอะไรก็แล้วแต่เครื่องดนตรีชนิดไหนก็แล้วแต่ที่สามารถเล่นเป็นคอร์ดได้เนี่ยมันจะประกอบด้วยโน้ตทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยสามตัว อ่ามันจะประกอบด้วยโน้ตทั้งหมดทั้งสิ้นสามตัวสมมุติผมยกนิ้วขึ้นมาห้านิ้วนิ้วโป้งคือโน้ตตัว โด นิ้ว ชี้คือเรนิ้วกลางคือมีนางฟาและก้อยซอนนะครับจำตรงนี้นะครับอ่ะคราวนี้เรามาเทียบเป็นภาษาอังกฤษกันนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่คอร์ดกีตาร์มันก็จะเขียนเป็น C D E F G โดคือ C คือนิ้วโป้ง เรคือ D คือนิ้วชี้ มีคือ E คือนิ้วกลาง F คือฟาคือนิ้วนาง และซอนคือ G คือนิ้วก้อยนะครับ คราวนี้เนี่ยคำว่าคอร์ดมันจะประกอบด้วยโน้ตสามตัว ผมยกนิ้วขึ้นมาห้านิ้วเพื่ออะไร <laughs> ไม่ได้โชว์แหวนไม่มีแล้ว แหวนจำนำไปแล้ว <laughs> ทำคลิปกีตาร์แล้วจนทำแหวนนำแหวน ผมยกนิ้วขึ้นมาห้านิ้วเพื่ออะไร เพื่อที่จะให้ทุกท่านให้ความสำคัญกับนิ้วที่หนึ่ง นิ้วที่สาม แล้วก็นิ้วที่ห้านะครับหนึ่ง สาม ห้า คำว่าหนึ่ง สาม ห้าในความหมายของผมคืออะไรนะครับ โน้ตตัวที่หนึ่งบวกด้วยคู่สาม คู่สามคืออะไร คือ C นับไปอีกสาม C D E คู่สามของ C คือ E และ E F G คู่สามนะครับ คู่สามของ E คือห้า พูดง่ายๆคือว่าเอาโน้ตที่หนึ่ง โน้ตตัวที่สาม โน้ตตัวที่ห้าเนี่ยมารวมกัน เอาชิบหายแล้วมันงงไปหมดแล้วนิ้ว มันก็จะได้ลักษณะนี้สามนิ้วนะครับ ไอ้สามนิ้วที่เหลือมีโน้ตอะไรบ้างนะครับ เมื่อกี้เรานับกันมี C D E F G ใช่ไหม C ยังอยู่ D ไม่อยู่แล้วหุบ E ยังอยู่แล้วก็สุดท้าย G ยังอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์ดเนี่ยมันจะรวมกันด้วยโน้ตสามตัว กลายเป็นคอร์ดก็คือ C E แล้วก็ G นะครับ C E G ในที่นี้คือคอร์ดอะไรนะครับ โน้ตตัวไหนก็ตามแต่ที่ขึ้นต้นมันคือชื่อคอร์ดคอร์ดนั้น อย่างตอนนี้เราเอา C ขึ้นต้น มันก็จะกลายเป็นคอร์ด C เพราะฉะนั้นคอร์ด C จะประกอบด้วยโน้ต โด มี ซอน หรือ C E G ผมเชื่อว่าหลายๆท่าน งงสะบั้นหันแหลก <laughs> เพราะมันเป็น บางคนสำหรับเรื่องนี้มันคือความรู้ใหม่นะครับ มันคือความรู้ใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ เรามานับหนึ่งกันใหม่นะครับ ผมกำลังพูดว่าคอร์ดประกอบด้วยโน้ตสามตัวนะครับ ประกอบด้วยโน้ตตัวที่หนึ่งคือชื่อคอร์ด ไม่ว่าคอร์ดนั้นจะเราจะหาคอร์ดอะไรก็แล้วแต่นะครับ เอามันเป็นตัวที่หนึ่ง ในที่นี้เราจะหาคอร์ด C เราเอา C ตั้งเป็นตัวที่หนึ่ง แล้วซ้อนคู่สามขึ้นไปโดยการยกนิ้วขึ้นมาห้านิ้วแบบนี้ C D E คู่สามของมันคือ E นะครับ พูดง่ายๆคือเอานิ้วโป้ง นิ้วกลาง แล้วก็นิ้วก้อย C D E และโน้ตตัวสุดท้ายที่อยู่ในคอร์ด C คือนิ้วก้อยคืออะไรครับ นับขึ้นไปอีกเป็น F G ก็คือรวมเป็น C E G โอเคนะ เคลียร์นะครับอ่ะคราวนี้ ยกตัวอย่างด้วยคอร์ด C มันง่ายไปอ่ะเรามายกตัวอย่างด้วยคอร์ด D กันดีกว่าอ่า แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาห้านิ้วตั้ง D เป็นนิ้วที่หนึ่งเลยไล่ขึ้นไป D E F G A แล้วก็หุบสองนิ้วหุบนิ้วชี้กับนิ้วนางไปเหลือแค่นิ้วโป้งนิ้วกลางนิ้วก้อยมันก็จะเหลือตัวโน้ตที่อยู่ในคอร์ด D ก็คือ D E เราไม่เอา F แล้วก็ G เท่ากับว่าคอร์ด D มีโน้ต D F G หรือเรฟาลาอาจจะงงแบบว่ารุนแรงณขณะนี้นะครับยังไงก็แล้วแต่ขอให้ใจเย็นเรื่องนี้เนี่ยมันจะอยู่ใน ชุดของเรียนกีตาร์สบายๆที่ว่าด้วยเรื่องของการสร้างคอร์ดด้วยตนเองนะครับยังไงลองลองลองย้อนกลับไปดูตรงนั้นนะครับย้อนกลับไปดูตรงนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วมันจะคลี่คลายทำไมผมถึงต้องมาเกริ่นนำให้มันวุ่นวายทำไมถึงไม่ปฏิบัติเลยทำไมถึงไม่ให้เล่นเลยนะตอนนี้ก็อย่างที่บอกครับผมอย่างที่บอกว่าเฮ้ยถ้าเราไม่รู้ทฤษฎีสักนิดนึงแล้วเราปฏิบัติเลยบางครั้งบางทีการปฏิบัติของเรามันอาจจะสเปะสปะอ่ะคราวนี้เนี่ยเมื่อเรารู้แล้วว่าโน้ตในแต่ละคอร์ดมันมีอะไรบ้างนะครับตรงนี้ก็ต้องเท้าความกลับไปเลยนะเรื่องของโน้ตบนคอกีตาร์อย่างสมมติว่าคอร์ด C มันจริงไหมที่เขาบอกว่าคอร์ด C เนี่ยมันมีโน้ตแค่สามตัวคือโน้ต C โน้ต E แล้วก็โน้ต G เราจับ C เพื่อเป็นการพิสูจน์นะครับเราจับ C เพื่อเป็นการพิสูจน์นิ้วแรกที่เราโดน สายที่หกเฟรตที่สาม มันตรงกับโน้ตอะไรครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกย้อนคิดเลยครับย้อนคิดถึงตอนเรื่องของโน้ตบนคอกีตาร์นะครับมันจะอยู่ใน ถ้าเป็นชุดสื่อ ดี วี ดี ชุดนี้มันจะอยู่ในชุดของภาคผนวกอีกแผ่นหนึ่งที่ที่ผมแนบไปให้นะครับนี่ฮะ มันตกที่ตัว G G คือซอนเนี่ยเราเรามีอันนึงแล้วนะครับแล้วก็โน้ตตัวที่สองคือนิ้วก้อยที่เรากดอยู่นะครับนิ้วก้อยคือตัว C สายห้าเฟรตที่สามคือ C นะครับแล้วก็โน้ตต่อไปสายสี่เฟรตที่สองนะครับสายสี่เฟรตที่สองนิ้วกลางที่เรากดอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะมันคือ E แล้วก็สายสามตรงนี้เนี่ยเป็นสายเปล่ามันไม่โดนอะไรเลยนะครับเป็นเสียงอะไรจำได้ไหมครับ มันคือเสียงซอนแล้วก็สายสองเฟรตที่หนึ่งนะครับสายสองเฟรตที่หนึ่งมันคือเสียง โดหรือว่า C นะครับแล้วก็สายเปล่าเฟรตที่สายเปล่าสายที่หนึ่งนะครับสายเนี้ยไม่โดนอะไรเลยนะครับในเมื่อมันไม่โดนอะไรเลยมันคือสายเปล่าที่มีชื่อว่าสาย E เห็นไหมฮะ คอร์ด C ที่เราจับครบสี่นิ้วที่เราจับครบสี่นิ้วแล้วก็แบบว่าดีดครบทั้งหกสายจริงๆมันประกอบด้วยโน้ตแค่ สามตัวเท่านั้นเองคือ C E แล้วก็ G นะครับแต่มันเป็นการเล่นซ้ำเสียง ซ้ำเสียงคราวนี้ มันจะมาเกี่ยวอะไรกับการดีดแบบเบสสลับของเราอ่ามันจะมาเกี่ยวอะไรกับการดีดแบบเบสสลับของเรามันเกี่ยวแน่นอนครับเพราะว่ามันจะทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยเราควรจะเริ่มต้นที่ตรงไหนแล้วไปสลับกับสายอะไรนะครับการเล่นเบสสลับเนี่ยส่วนมากเราจะเล่นกันที่คู่ห้า คู่ห้าคืออะไร ย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง C D E F G C ถ้า E คู่นี้คือคู่สาม ถ้า E กับ E E กับ G คู่นี้คือคู่สามเพราะฉะนั้นคู่ห้าก็คือโน้ตตัวที่หนึ่งกับตัวที่ห้าในที่นี้คือ C กับ G เพราะฉะนั้น คอร์ด C เบส C อยู่สายไหนครับเบส C อยู่สายที่ห้าแล้ว G ล่ะ G อยู่ที่ไหน G อยู่สายที่หกเฟสที่สามนะครับเราก็สามารถที่จะจินตนาการแล้วเล่นได้เลยว่าเฮ้ยเรากำลังเล่นเบสสลับในคู่ห้านะในลักษณะนี้คือ C G C G อ่านะครับโดยการดีด C ก่อน C กวาดนะครับในที่กวาดในที่นี้คือใช้ทั้งสามนิ้วเลยนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนะครับเกี่ยวทั้งสามสายพร้อมกันหรือจะเป็นนิ้วชี้เกี่ยวขึ้นมา ครั้งเดียวเลยก็ได้ไม่มีปัญหาเอาที่ถนัดนะครับแต่ในที่นี้ผมแนะนำว่าเป็นทั้งสามนิ้วเลยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นพื้นฐานในการเล่นแบบ finger style แบบลึกๆต่อไปในอนาคตถ้าเราถนัด ใช้นิ้วฝึกใช้นิ้วให้ครบในลักษณะนี้นะครับมันก็จะกลายเป็นถ้าเราเล่นช้าๆนะครับ C C คู่ C กวาด G C G C G C อ่า เห็นไหมครับว่ามันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย เพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ย เราบอกกันเพื่อให้ได้รู้ว่า เฮ้ย เราควรจะต้องมีอะไรที่มันสามารถอ้างอิงได้ไม่ใช่เล่นได้เล่นได้แต่พอมีคนถามตอบไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับคอร์ดอื่นๆก็เช่นกันเมื่อต้องไปเล่นในคอร์ด D อ่ะเบสของ D อยู่ไหนนะครับ D ประกอบด้วยโน้ตอะไรบ้างนะครับคือเรมีฟาลาเลฟาแล้วก็ลา เบสของ D คือสายสี่สายเปล่าเร ฟาอ่า เร แล้วก็อะไรเอ่ยเล ลา ลาคือคู่ห้าของมันถูกไหมฮะ เรฟาลา ลาคือคู่ห้าของมัน ดังนั้นแล้วเมื่อเราเล่นในเบสสลับของของคอร์ดนี้มันก็จะกลายเป็น สี่ ห้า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  สี่ ผมเฉลยความลับให้ก็ได้ ผมเฉลยความลับให้ก็ได้ หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องทฤษฎีกันมามากแล้ว จริงๆแล้วนะครับ เราก็แค่ดีดสายที่เหลือ ที่อยู่เหนือมันขึ้นไปแค่นั้นเอง อย่างคอร์ด C C มันอยู่นี่ อ่า C มันอยู่นี่นะ สายที่เหลือที่มันอยู่เหนือเราขึ้นไป ถ้าเราจับคอร์ด C ในในรูปแบบของการจับแบบครบนะ คือสายอะไร สายหก เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่จับคอร์ด C ในฟอร์มนี้ ให้ดีดห้าสลับหก ห้าสลับหก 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 มันก็มีบางคนถาม เอ้า แล้วทำไมไม่บอกแต่แรก เมื่อไปทำไมให้มันยุ่งยาก เฮ้ย บอกแล้วไงว่ามันคือการวางโครงสร้างวางพื้นฐานทฤษฎีนะครับผม เล่นได้ควรจะรู้ทฤษฎีประดับเอาไว้บ้าง ไม่งั้นแล้ว มันเอาตัวรอดยากฮะ เมื่อวันหนึ่งที่ต้องไปพูดคุยกับใครหรือต้องไปเล่นกับวง คือเราไม่รู้ไงว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องมีโอกาสได้ไปเล่นกับวงวงไหนหรือเพื่อนคนไหนที่เขาจะใช้ภาษา อะไรที่มันยุ่งยากที่เราไม่เข้าใจนะครับ แต่เมื่อเรารู้ทฤษฎีเหล่านี้ประดับเอาไว้ติดตัวไว้ ผมเชื่อว่ามันมีประโยชน์แล้วใช้ได้อ่ะบอกตอนต่อไปถ้าจับในฟอร์มนี้ล่ะอ่าถ้าจับในฟอร์ม F ก็เช่นเดียวกันครับผมเบส F ในที่นี้นะครับ ถ้าอยากจะให้มันมี ทำความเข้าใจก่อน ถ้าจับฟอร์ม F อย่างนี้ ซึ่งมันก็จะเป็น G เป็น A เป็น B ได้นะครับ ในรูปแบบฟอร์มการจับแบบนี้เนี่ย เบสของมันเราสามารถเลือกได้สองเส้นใช่ไหมนั่นคือเส้นที่หกและเส้นที่ ห้าเอ้ยเส้นที่สี่ขอโทษทีนะครับ เส้นที่หกและเส้นที่สี่ ดังนั้นถ้าอยากจะใช้ประโยชน์จากการเล่นเบสสลับ ถามว่าทำยังไง เล่นหกได้ไหม ก็ได้นะครับ แต่สายที่มันจะต้องสลับ มันไม่สามารถเล่นสายที่เหนือกว่าได้ เพราะว่าหกมันสุดแล้ว แล้วก็ไปสลับกับอะไรแทน กับห้า มันก็จะได้ลักษณะนี้ ซาวมันก็จะดูแบบว่าเอ่อจมจมหม่นหม่นถ้าอยากจะให้มันกระจ่าง เราก็เอาสี่ มาสลับกับห้า เป็นลักษณะนี้ อืม คอร์ด G ก็เหมือนกัน B ก็เหมือนกัน A B นี่ไงเราก็เล่นได้แล้วอะถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของ A ลักษณะนี้ล่ะจับได้ไหมได้ครับก็เอาห้าสลับกับหก ถ้าเป็น B ล่ะ อ่าก็เอาห้าสลับหกไปถ้าเป็น C ล่ะ ถ้าเป็น minor ล่ะ ไม่ยุ่งยากเลยนะครับในบทนี้มันไม่ได้ยุ่งยากเลยอ ขอให้สนุกนะครับขอให้สนุกแล้วก็เข้าใจนำไปปรับใช้กับกับบทเพลงต่างๆนะครับนำไปปรับใช้กับบทเพลงต่างๆมันจะต้องมี ลูกเล่นมีอะไรพวกนี้นะครับผมจะไม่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 บอกทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่า มันจะต้องเอาไปเล่นกับเพลงประเภทไหนหรือว่าเอาไปใช้อะไรได้ในที่นี้อยากให้ลองคิดเองลองลองคิดตามนะครับลองคิดตามแล้วก็ นำไป adapt นำไป adapt ใช้ไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านจะไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่า เข้าใจเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วแล้วปรับใช้ได้จริงนะครับการเรียนที่ดีคือ มีหลายๆคนทักท้วงมานะบอกว่า บอกเลยบอกมาเลยว่าดีดสายไหนจับสายไหนกดเฟดไหนกดช่องไหนนะครับ สิ่งเหล่านั้น ผมมองว่ามันไม่ใช่การเรียน มันคือการพยายามเลียนแบบ มันคือการพยายามทำตามถามว่า สอนแบบนั้นทุกคนทำได้ไหมทุกคนทำได้ครับแต่ปัญหาใหญ่คือทุกคนจะคิดไม่เป็น จะคิดไม่เป็นว่ามันมายังไงมันไปยังไงทำไมมันถึงมาอย่างนี้นะครับผมใช้วิธีการแบบนี้ บอกโครงสร้างมันก่อนบอกทฤษฎีมันก่อนเพื่ออยากให้ทุกคนได้ฟังแล้วคิดตามพอคิดตามเนี่ยเรื่องบางเรื่องมันจะอ๋อโดยธรรมชาตินะครับอ๋อโดยธรรมชาติเลยโดยที่ไม่ต้อง อะไรมากมายนะครับเดี๋ยวบทต่อไปนะครับจะเป็นบทส่งท้ายละเราจะมาพูดถึงเรื่องของการนำสิ่งเหล่านี้มาแกะเพลงกันนะครับนำวิธีการเล่นต่างๆเหล่านี้มาแกะเพลงกันว่าเฮ้ยมันนำไปใช้ได้จริงหรือมันสามารถนำไปใช้ในการแกะเพลงหรือมันสามารถนำไปต่อยอดถึงขนาดที่เรียกว่าเล่นในสไตล์ที่เรียกว่า finger style ได้จริงหรือเปล่ากับบทเรียนทั้งแปดตอนใน ดี วี ดี ชุดสื่อการสอน Guitar Picking ของผมชุดนี้นะครับพบกันใหม่ในตอนสุดท้ายตอนหน้าครับผม ขอให้มีความสุขนะ